ประวัติศาสตร์พี่น้องเอ้ยหกสิบกว่าตัวอู้ยีปีต็ตัวเถิดเถิดนะพี่น้องเนี่ยนี่กระจอนนี่สิบตัวพอดีสิบตัวเลยกระจอนอูย้ยตัวที่สามแล้วพี่น้องป่าโอ้ยปาถูกกระจอนอูยอ้ยหุ่น ตัวใหญ่นเนาะมาแล้วพี่น้องอุ้ยกระจอนเต็ทมที่สองพี่นอ้องเอ๊ะจับดูพี่น้องเลยอู้หพี่น้องเอ้ยบุ้งไหมน้องเลยตัวใหญ่พี่น้องเอ้ยเก็บเห็ดพี่น,ออน,อออน้องหอมบาร์เลยนาะนี่ในทงหนึ่งเลยพี่น้องกำลังส่องมะกรูดพี่น้อง นี่จกักสีบีหรือบอ่อนี่บ่มีตัวสุกคือว่าได้นเนาะเข็นเลยพี่น้องฮเนาะโ้สุกเลืมาพบสมุนไพรพี่น้องเอ้ยนี่เนาะหมากที่กจจาหักษาลิ์สีดวงนะพี่น้อง มีลายอยู่พี่น้องุโหเห็นบ่เนาะเดี๋ยวซู้ไม่รู้เนาะเนี้ยพี่น้องเนาะลายอยู่มันเป็นเครืออยู่มีอยู่ดินก็มีเนาะมีเทิงก็มีเนาะนี่เนาะใครอยากได้เนาะสิฝากให้นี่ลายลายลาย,ลายพี่น้องได้เล,ย,ลยพี่น้อง เพื่อนึงเนาะโอ้หมากบางงามนี่กินได้เนาะพี่น้องแต่แกนหลายเนาะหอมขนาดเลยนี่อันนี้อีกนี่ไก่้ชีสุกเนาะเฮิมเนาะนี่อยู่แต่ปูแต่ปลาวะสันสบายดีพี่น้องอ่าวันนี้พามาใส่กลับเนาะนี่วิธีการตามกลับก็ประมาณนี้เนาะนี่มีมะกล้วยแล้วก็มันต้นเนาะนี่สองอย่างเนาะ นี่มะกรวยก็จะเป็นแบบนี้เนาะมะกรวยอยู่ป่าเนาะกับก็จะเป็นกับประมาณนี้เนาะกับดัดแปลงเองนี่โอเคพี่น้องเนาะถาลุ่นเมืองน้ำกันมือแรงว่าสิมีโตบ่เนาะมือแรงพเรื่องน้ำกันเนาะพอใส่กับกันเนาะหอหมูป่าพี่น้องยังไมตั้งแต่นี้ยูุ่คนี่วานนี้อีกวานนี้อีก tìm một ngày nó sẽ hay nào bừng ăn kỳ cuối nó bổ hiểm ngoài nhạc bừng cặp bù ô em mình chắc tô sàn tô thế nào mình มันพูดเนาะใหญ่แน่ไไาานนพี่น้องปูทะเลปูมหาสมุทรนี่นะพี่น้องปีกกล้วยเนาะมันสีขึ้นไปถึงฟ้าเนาะหาดอันนึงเอกดอกงามเลยนี่นี่ มีลาอยู่นะดังไฟพี่น้องก้าวซีจีกระปูแล้วก็แกงเห็ดก่อนเนาะนี่เห็ดหูหนูพี่น้องพิธีญาติพี่น้องเห็ดหูหนูเนาะพี่น้องเนาะงดีลายอยู่ปลามีอยู่เนาะแต่ว่าฝันตัวนึงเมื่อกี้ในโบได้เนาะเบิ่งแมลงอย่างเนาะทิช้าเลาะฝันอย่างเนาะนี่นี่เนาะปลาเนาะ กำลังดังไฟแกงเห็ดแกงใส่หม้อหม้อสุกี้เลยฮะหม้สินดาดป่ะครับพี่น้องหมอสุกี้พี่น้องปันเขาก็น้ี่น้องนี่น้อยโอ้ยนอยนป่าแล้วนี่แหละพี่น้องเอ้ย โอ้เวทสนี่อเอาเเ็ดหูหนูพี่น้องโมเมนต์เอาดอกแกงแกงแลยว่าบุมีน้ำสำหรับนี่กับกระปูเน้องนี่กระปูสองสามตวัวนี่เนาะกับของกินมาแต่บ้านของยเงย็นๆพี่น้องเลยไข่ปูพี่น้องอ้าถกนี่ปลานอาหารทะเลเลย <laughs> โอ้อันนี้บ่มีไข่เนาะหุดตัวนี่ตักแศษไปได้เหลืองส่องเลยนี่ตัวนี้นี่ไข่ปูจีบกระคอเนาะพี่น้องคอกั้งเนาะพี่น้องนี่ใหญ่ยยแต่หัวโอ้ยตายตัวโบมีเนาะฟันเอาเด้อพี่น้องโอ้กลางคืนนี่มีลายอยู่เนาะกาวาสิโร่เก็บกระปูลแล้วก็ฟันปลาเนี่ยแหละคันว่ากลับบันึกนะ มืดแล้วเนาะพี่น้องอประมาณประมาณเจ็ดโมงเลยตอนนี้นเนาะเดี๋ยวอีกประมาณอ่าแปดโมงนะครับจึงลงยามกลับเลยเนะะาะหลักการจีเก็บกระปูน้ำพี่น้องเอ้ยถ้าเบิ่งน้ำกันมืดอ,อึอดหมดแหละตัวใด้ทึกหลักการจีทายให้เบิง่งตัวใด,ดบดทึกกะสีบุดได้ทายให้เบิ้ลนะพี่น้องโอเคเนาะพี่น้องถ้ารุ่นเบิ่งนึงำกันเริ่มยามกลางคืนเลยพี่น้องนี่ อุ้ยมาแล้วตัวหนึ่งนูทองขาวพี่น้องเอ้ยม,ม,ม,มาแล้วมาแล้วมาแล้วมาแลไรพี่น้องนี่โอ้ตุ๊กุกใหญ่เนาะงเห็นดีเทิงคนหนูฟานพี่น้องเอ้ยใหญ่ซ้ำกับหนูวายน้อยเหอแล้มาแล้วมาแล้วพี่น้องเดี๋ยวสิพามาจับกระปูอีกตัวหนึ่งเนาะนี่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 น,นี่พี่น้องเอา,เอา,เอามันจะไปซี ี MM ่น้องกระปูกะปูก็เก็บเนาะโอ้แต่ว่าบ่เห็นตัวใหญ่เว้ยนี่เก็บได้ครึ่งทงพี่น้องแต่ว่าบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเด้อเพราะว่ามันทางยากหลายมีต่หินแบบนี้ล่ะอีลคุกไปเลยคันบ่แนมอีลีบ่เห็นนี่นลีเนาะอีกตัวนึงนี่ตัวบ่ใหญ่พี่น้องเอ้ย เห็นอ๋แต่ว่าตัวนี้เอาใหญ่เน้อจับดูพี่น้องเอ้ยโอ้พี่น้องเอ้ยบ่ไหมพี่น้องเอ้ยตัวใหญ่พี่น้องเอ้ยมาลักพี่น้องถือเลยพี่น้องล้างนี่ยังบุทันตายเนาะฮะเนาะฮะเนาะ อ้ถึงมือมันพี่น้องเองยังพันตายเดี๋ยวขอสังหารมันได้ึงเนาะใหญ่อยู่พี่น้องนี่อ้นิบมือมันเกือบบริกินเนาะอ้มาแล้วพี่น้องเอาแล้วเอาแล้วพี่น้องติงที่ตามหา,มหากระจนพี่น้องเลยตามหาอีกที่กระจอนนี่อู้ตกใไงที่เนาะ หลามี้ทึบหนูหนูแดงพี่น้องตามหามาดนพี่น้องเป็นว่าถึกแล้วสั้นโอ,โอ้ทึกกระจรพี่น้องตกง่ายโอ้ยังบมตายอีกอม,มาเลยพี่น้องนี่โอ้มันโดดพี่น้องมันมาน้องมันโดดลางนี้พี่น้อง โอ้โหไอูเมนูทองขาวใหญ่เลยน้อโอ้หเมนูทองบาทพี่น้องตัวผู้น้องโคตรใหญ่เลยพี่น้อง,งโอ้โพี่โตอะโอ้ยมาแล้วพี่น้งองวะอืมาแล้วมาแล้วมาแล้วอีกแล้วพี่น้องนูฟาน สังกบน้วยวายพี่น้องอุ้ยใหญ่พี่น้องถืรแเลตเทรดเลตตัวนึงพี่น้องโอ้หมดจนตอมลังนี่นี่กระจอนกระจอนพี่น้องอู้ไม่นีบมือซื่อๆแต่ว่าตายเลยโอ้หมดตอมเลยพี่น้องเดี๋ยวเดียวเดียวเตียนกลับก่อนอีกพี่น้องอู้ตัวนี้ใหญ่พี่น้องนี อ้โหเก็บเก็บเก็บนี่พี่น้องหนูทองขาวใหญ่อย่างบุตตายแดนพี่น้องตัวที่สองปุ้มตัวนี้บ่อสามตัวเมื่อกี้เนาะแต่ว่าหญ่อยู่มาเลยพี่น้องวนตุ๊บอีกแล้วพี่น้อง โอ้ยังบวตายยังบวตายอุ้ยใหญ่เนาะเดี๋ยวขอสังหารก่อนงานพี่น้องเอ้ยอุ้ยสามสิบปลายตัวสามสิบหกตัวพี่น้องเอ้ยนี่อู้มานเลยพี่น้องเอ้ยมัมัมานมานัมนม,นมนัพี่น้องนี่นี่หนูนใหญ่สองตัวเนาะหนูนนขี้ขม่มเนาะ กระจนอีกอได้พูดละสองตัวเนาะนี่แล้วก็นูนูนูอ่านูฝานนูทองขาวนี่เนาะสามสิบปลายตัวพี่น้องสามสิบหกตัวรอบแรกเนาะอันนี้เนาะนี่อ้ยพี่น้องเอ้ยก,กระปูอีกสองสองทงพี่น้องนี่นางฟิงไฟจากน้อยเนาะยามโตกาแฟพี่น้องเอ้ย ตาแสบดีๆนี่กาแฟบังคลามปิ้งปลาอีกหนาะยไปช่อนภูเขามาต่ำๆตำๆโอ้ยต่ำกาแฟโอ้ยยำดึนยำดึนต่ำก็ต่ำกาแฟเนาะกาแฟพี่น้องโอ้ดำปานยังกาแฟแคมห้วยเแ่วนี้แหละไปแล้วพี่น้องนูทองขาวใไง โอ้ต้องข่าวอีกอย่างสัยใหญ่ตัวนี้แมโอ้ยพลิวๆตัวนี้โอ้ยเคลื่นบักึ่งสูงพี่น้องเมื่อยแด่ว่ากุ้มค่ายอยู่โอ้ยตัวที่สามแล้วพี่น้อง มาแล้วพี่น้องนี่หนูฝามอยากให้เบิงพี่น้องอยากให้เบิง้ยใหญ่ขนาดโอซามัตนี่อ้วนตุ๊บเลยนี่หน้าหักขนาดหนอนูอันนี้เนี่นี่นถึกกลับเลยพี่น้องแต่ว่าเลือดออกเนาะตรงนี้น้นยใหญ่กว่ามูเนาะ นี่เต็มถุงหนึ่งเนาะแล้วก็ได้ตัวนี้อีกมาพักอยู่เที่ยงกันเจ้าพี่น้องเลยนี่เป็นตู่เนาะนี่จบกเจือปานอันหงแฮม้าดาวอะไรนี่คนหนาคนกำลังสีปิงปลาเนาะปิงปละคอกังพนงออเแล้วก็ได้ปลาอัน ป่าอย่างวะประทรงบ่ป่าแปลกประหลาดเนาะนี่พี่น้องเอ้ยฟันเอากระปูได้แต่สองทงคือเก่าเนาะกระปูนี่เนาะป่านี่นี่งามครับป่านี่ปลาเสือวะหรือว่าปลาเองกระปูเนาะพี่น้องนี่กระปูบกูแลนี่สองทงนี่เนาะก,กระปูเบิดเนี่ยสองทงนี่เนาะ โอเคพี่น้องเดียวมืออื่นอื่นเป็นรุ่นเบิ่งลำกันอีกว่าที่ได้ตื่มจกักโตเนอ้องอื่นเศร้าเนาะวันนี้ผักกินข้าวกินน้ำแล้วก็นอนเนาะนี่ได้เกือบเต็มทงครแหละกระจอรก็มีเนาะกระจรน,นี้โบได้หลายเนาะแต่สีตัวนี่ไฮไลท์ไฮไลท์พี่น้องเอ้ยนี่ วันตุบวันตุบสบายดียนยำเศร้าเนาะพี่น้องอุ้ยอากาศหนาวร้า,ายเมื่อคืนนี้ได้หนูอยู่แล้วเมื่อคืนนี้ประมาณสามสิบปลายโอ้สี่สิบตัวไไพี่น้องเอยเดี๋ยวมื้อนี้พาไปลุ้นเบิ่งยำเศร้านี่ว่าสิมีโตบ่เนาะอู้ยหนาวร้า,ายบางคนก็นอาจสิเคยกินเนาะแต่ว่าบางคนก็นสิบุเคยกินเนาะข้าวจีพี่น้องกับหนูสองตัวเนาะหนูอยาก,กนเนาะ กับขอจีเนาะข้อจีลมควันพี่น้องเลยนี่บอลพักพี่น้องเยดีที่มิดเทียงบมอเทียงสวนขาเจ้าเนาะเพื่อยังไปเลาะยามกลับเนาะซองล่างเน้อยฮะเนาะบรรยากาศพี่น้องเยเป็นสวนขาเจ้าเนาะมีมาฮุมอยู่ด้วยพี่น้อง เห็ดบดพี่น้องแมนบอเบิเ้งเต็มเต็มทงหนึ่งเห็ดบดบกัก้าไลี่น้องกินน้ำธรรมชาติพี่น้องเริ่มพยายามกลับแล้วเนาะหลบเศร้าอุ้ยหนาวลาย อยากลงน้ำนีนะหนาหดกระดุกแต็มแรลกแยมเศร้าพี่น้องอนูฟานมาแล้วมาแล้วแต็มแรลกเต็มแหลกเต็มที่สูงพี่น้อง มาแล้วพี่น้องมันยำเศร้าพี่น้องอนี่กระจนพี่น้องอ,อีกแล้วพี่น้องอีกแล้วแจบอีกแล้วหนึ่งตัวพี่น้องนี่ดูทองขาวไง อีกแล้วมาอีกแล้วพี่น้องอุ่ยกระจรนี่เต็มที่สองพี่น้องเอ้ยคักขักขักขักหนูฝานน้อยหนูฝานน้อยมาอีกแล้วพี่น้องอุยเห็นแต่ไก่เห็นแต่ไก่ไก้อักรากอักราก,าก,ากนี่กระจนพี่น้อง <laughs> họp sau Ngà mùi Ngam bụi nhay phía nào đây Ít áo ít phía nào Cái tròn nữa มาอลไรพี่น้องเอาอีกแล้วละ่ะนี่พี่น้องนี่ใส่อยู่นี่หนกระเด็นฮอนเพนี่วุ้ยกระจอนพี่น้องอยมมาอะไรบ้างเนี่ยตบกใหญ่พี่น้องเอ้ออเลย,าล,ยออออออลามกินเมลงเนาะน,นี่ มานวะประวัติศาสตร์พี่น้องเอ้ยหกสิบกว่าตัวอู้ยี่ิโตัเถิดเถิดพี่น้องเนี่ยนี่กระจอนีน่สิบตัวพอดีสิบตัวเลยกระจรคาดแต่นุวายพี่น้องเอ้ยกายน่นันได้เบิดเลยเนาะนี่นูทองบาทสามตัวตุ๊ไง่ายเนาะนี่อืมอ้วนตุ๊บเนาะ บอกอะไรพี่น้องเอ้ยหกสิบปลายโตพี่น้องโอเคเนาะพี่น้องเนาะสำหรับวิดีโอนี้มันจบเพียงเท่านี้เนาะมีแต่ได้กระปูอยู่สองโลพึนกำลังสิเบกกระปูเมือพึ่งน,นั่งเศร้าอยู่เนาะ <c oughs> มานอยู่โบหพนะจังไดสุดยอดเลยเนาะหกสิบปลายโตพี่น้องเอ้ยโอเคพี่น้องฝากพี่น้องกดติดตามให้เด้เดอร์เพื่อเป็นกำลังใจให้โอกาสหน้าสีพาพี่น้องไปหาอย uh ู่หากินแบบได้เนาะ ja nii ma huugab nii noh . nii .